ไกลสุดขอบฟ้าตามหาหัวใจ อีกครึ่งที่หายคงอยู่ตรงนั้น
แล้วก็
ฝันฝัน
เดี๋ยวมานะ ไม่ได้เจอกันโห ได้พี่เต้ยเนี่ยตามหาแม่ แต่ไปหาพ่อแล้ว
อืม
พ่อเสียแล้ว
ขอให้เจริญเจริญนะ แม่นึกถึงตลอดนั่นแหละ
ความหวังครั้งนี้ของพี่ปลั๊กอาจจะไปไม่ถึงแม่ผู้ให้กำเนิด แต่วันนี้เขาได้เดินทางมาเผชิญหน้ากับความจริง แม่ต่ายที่เคยเลี้ยงดู กับน้องสาวต่างพ่อที่รับรู้การมีอยู่ของพี่ปลั๊กเสมอมา วินาทีการพบเจอเป็นไปด้วยความเรียบง่ายไม่หวือหวา นี่แหละครับชีวิต
ก็ อาอ้วนอ่ะ เขาก็พูดตลอดแหละ แต่ว่าเขาจะพูดแบบว่า แม่เองอ่ะอยู่ที่จันทร์ ทำสวนทุเรียนอยู่
อ่า อืม
ก็เขาว่าถ้ามึงเจอแม่มึงก็อยู่กับแม่ก็ได้ทำสวนทุเรียนอยู่กับแม่ก็ได้
อืมแม่ที่ทำสวนอ่ะ <chuckles> เออ
ก็เลยบอกว่า อันนี้พี่
น้องลูกน้อง
พี่น้ำฝนครับน้องสาว
อ๋อ อันนี้พอ
เรียนคือ
อันนี้ไปตามเจอมา
อืมเขาก็ไม่เคยมีเหมือนกันอ่ะ
อ๋อ
รู้ว่าพ่อเสีย
ไม่รู้
อันนี้พี่ทำมาให้หนูเหรอ
อันนี้ มาของ
อ๋อ
ป้าเขาป้าของน้องอีกคนอ่ะ เขาทำให้ ก็เลยไปก๊อปมาไปอัดรูปมาใหม่
ทั้งพี่ปลั๊กและน้องสาวต่างก็พลัดพรากจากพ่อมาทั้งชีวิต วันนี้จึงเป็นครั้งแรกที่น้อง ได้เห็นหน้าพ่อผ่านรูปถ่ายครับ
อาอ้วนเขาบอกว่า แม่เองอะคลอดเองก็ไปเลย เราก็ไม่รู้ว่ามันยังไงอะไรยังไงนะ แต่คือผมก็แค่ว่า ฟังแค่คือ แค่ได้แค่ฟังอะเพราะเราไม่รู้
อืม พ่อเขาเอามาหนูเดินได้แล้วเอามาทิ้งไว้ให้แม่ ที่แรกเขาก็โกหกว่าเขาไปเจอบนรถเมล์รถทัวร์อะไรสักอย่างนี่แหละแล้วตอนหลังเขาก็บอก ว่าเป็นลูกของเขา อ่า
แต่อาเขาบอกว่าพ่อจูงผมไปไว้กับย่าตั้งแต่ เล็ก
อืม
ถือขวดนมอยู่เลยเขาว่า
โอ้ยถ้าเป็นลูกแม่แม่ไปตามมานานแล้วแม่ไม่ทิ้งแบบนั้นนะแต่แม่ก็ได้แต่คิดถึงตลอดนะเนาะเพราะว่ายังไงเขาก็เป็นพ่อเขาก็ต้องเอาของเขาไปอ่ะ
แต่ก็คือ ย่าเสีย44
อืม
พ่อเสีย48
อืม
เท่าที่ว่า คนป้าทางเลยนะเขาให้ฟัง
อืม อืมอืม
เขา48ผมก็เพิ่งจะ14เอง
อืม
ก็ยังตามหาไม่ถูกเหมือนกัน ถ้าตอนนั้นคือตามหาถูกก็
อืม ก็คงจะรู้นะ
ได้เจอกันไว
มันจะมีเขาจะมีประวัติอยู่มั่งถ้าเกิดได้เจอเขาตอนนั้น
เดี๋ยวพอนี่ก็มานี่ก็เมื่อวานมิเตอร์บอกว่า จะมาไหมก็
อืม
เลยคิดใจว่าไหนก็เจอแล้วคือก็ต้องมา ในเมื่อที่ว่าเราก็คือตามตลอดอยู่แล้ว
อืม อ่า
แล้ว ไหนก็จะสุดแล้วคือมาให้สุดเลยแล้วก็ได้เจอน้องด้วยก็
อืม
โอเค
การพบเจอกันของทุกคนในเส้นทางความหวังของพี่ปลั๊กครั้งนี้ อาจจะแห้วกับเป้าหมายหลักแต่ดูเหมือนว่าชวดจากรางวัลใหญ่แต่ก็ได้เจอพี่น้องต่างแม่เป็นรางวัลปลอบใจนะครับ
เนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วครับ
อืม
อันนี้คือใครพี่ปลั๊ก
อันนี้คือป้าของน้อง
แม่ อ๋อป้า
เพราะว่าแม่น้องเขาเสียไปแล้ว
อืม
แต่ป้าเขาเป็นคนเลี้ยง
อืม
จะโทรหาโมนี่จะโทรหาโมนี่โมนี่ก็ทำงาน
จ้ะวันนี้ทำงาน
ครบเซตแล้วครบครอบครัวแล้ว
หรือเปล่าเหลืออาจจะมีลูกนอกระบบอีกหรือเปล่าพ่อเปียกอ่ะ
ครบคน เหลือพี่ ไม่รู้
ภารกิจนี้จบลงด้วยปาฏิหาริย์หรือเปล่า ต้องให้พี่ปลั๊กเป็นคนตัดสินนะครับ ชีวิตสุดแกร่งที่ผ่านมาถือว่าสู้ฝ่าฟันมรสุมมาหลายลูก ทางข้างหน้าจะเป็นยังไง ก็คงไม่หวั่นต่ออุปสรรคแล้วล่ะครับ สุดท้ายนี้ความหวังเจอพ่อ ก็ได้คำตอบที่ชัดเจนแล้ว แต่ความหวังเจอแม่แท้ๆ แม้จะริบหรี่แต่ก็ขอแค่ได้หวัง เบาะแสในใบเกิดระบุข้อมูลของแม่เพียงแค่ว่าสมใจ จากคำบอกเล่าของญาติญาติพี่ปลั๊กบอกว่าตอนที่แม่มีเขาคาดว่าอายุประมาณ 18-19 ปี และมีแฟนชื่อเปียกสมศักดิ์ทองเพชร หากใครคุ้นชื่อและเรื่องราวของแม่พี่ปลั๊ก หรือถ้าหากแม่ยังจำลูกคนนี้ได้ติดต่อหาอีเต้ยด้วยนะครับ เรื่องราวชีวิตของพี่ปลั๊กเรียกได้ว่าเป็นชะตาชีวิตที่สาหัสมากๆเลยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาหลุดพ้นมาได้ก็คือการไม่ยอมแพ้ ฝากทุกคนช่วยเป็นหูเป็นตาเรื่องแม่ของพี่ปลั๊กด้วยนะครับ
ทำไงได้อะเพราะเราต้องยอมรับโชคชะตาตัวเองเพราะเราไม่มีพ่อไม่มีแม่ แต่ก็เราคิดตลอด คิดมาจนตลอดจนอายุ32จนคิดว่าสักวันเราต้องตามหาพ่อเจอสักวันหนึ่งที่เราจะได้ ในอ้อมกอดอบอุ่นของพ่อแม่ ที่ทุกคนเขาได้กัน
ขอเพียงสักครั้งได้พบเจอ กับบางคนที่ใจยังตกค้างก่อนลมหายใจจะจืดจะจางฉันยังรักยังหวัง
ถึงแม้ว่าเขาจะยอมรับเราหรือไม่ยอมรับเราก็แล้วแต่ให้เราได้รู้ว่า คนนี้คือพ่อเรา เขายังมีชีวิตอยู่เขายังสบาย
สมศักดิ์
ทองเพชรน่ะตอนตายนี่อยู่สงขลา ตายตั้งแต่ปี48แล้วอ่ะ ตายตั้งแต่ปี48แล้วอ่ะ
เจอจริงเจอลูกก็ดีนะพ่อนะ
ตื่นก็เพ้อหลับก็ฝัน ใจมันสั่นระรัว ใจฉันมันยังพันผูกเหมือนวัวพันหลัก ชักเชือกอยู่เช้าเย็น
คนนี้แม่เรา เราได้กราบเท้าเขาสักครั้งหนึ่งได้อ้อมกอดเขาสักครั้งหนึ่ง เราก็มีความสุขแล้ว
ไม่ใช่แม่เขาแต่เคยเลี้ยงเขา
แล้วก็ เดี๋ยวมานะ
สิ่งสำคัญที่สุดคือเรายืนด้วยลำแข้งเราขอบคุณคนที่อยู่ขอบคุณคนที่อ้าแขนต้อนรับเรา
สอนเรามา
ขอบคุณคนที่ปฏิเสธเราให้เราได้เรียนรู้แค่นั้นก็พอ
แสนรักแสนคงเกินใคร หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ